ระวังระวังระวัง 10 สัญญาณเตือนอาการโรคอัลไซเมอร์ที่ไม่มีใครอยากเป็น พี่ปลาถามเลย มีใครอยากเป็นโรคอัลไซเมอร์ไหม ใครไม่อยากเป็นโรคอัลไซเมอร์กด1ใครที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังจะเป็นโรคอัลไซเมอร์กด2แล้วเรามาฟังเลยว่าโรคอัลไซเมอร์มีอาการเตือนอย่างไร แน่นอนอัลไซเมอร์เป็นโรคที่ไม่มีใครอยากเป็นแล้ว 10 อาการเตือนสำคัญที่เราควรรู้มีอะไรบ้าง ข้อที่1อาการอัลไซเมอร์จะมีอาการหลงลืมที่รบกวนชีวิตประจำวันโอ้โหบางทีนะลืมในสิ่งที่เพิ่งผ่านมาเร็วๆนี้ลืมวันหรือเหตุการณ์สำคัญถามซ้ำแล้วซ้ำอีกต้องอาศัยสิ่งที่ช่วยจำเช่นสมุดจดหรือบุคคลในครอบครัวคอยช่วยเหลือ 2 เรียกว่าเสียความสามารถในการวางแผนงานต่างๆโอ้โหใครมีอาการอย่างนี้ต้องระวังข้อที่2เสียความสามารถในการวางแผนหรือแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันเช่นไม่สามารถทำสิ่งต่างๆเป็นขั้นตอนได้อย่างถูกต้องเช่นลืมขั้นตอนจ่ายเงินเมื่อไปธนาคารหรือขับรถโอ้โหบางคนขับรถก็ยังลืมเลย 3 รู้สึกยากลำบากจำอะไรที่เคยทำคุ้นเคยไม่ได้อันนี้เราต้องคอยเช็คตัวเองตลอดเวลาแน่นอนสำหรับผู้ที่เริ่มเป็นอัลไซเมอร์จะรู้สึกยากลำบากในการทำงานที่คุ้นเคยไม่ว่าที่บ้านที่ทำงานหรือเวลาพักร้อนเช่นขับรถไปในสถานที่ที่ไปประจำจำกฎกติกาของการเล่นกีฬาอู้เราเคยเล่นกีฬาได้เป็นจำไม่ได้แล้ว 4. รู้สึกสับสนกับเวลาสถานที่มันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยว่ารู้สึกอย่างไรแน่นอนข้อที่4รู้สึกสับสนกับเวลาหรือสถานที่ในขณะหนึ่งๆเช่นไม่รู้วันที่ฤดูกาลและเวลาลืมสถานที่ที่ตัวเองอยู่หรือไม่รู้ว่าจะไปสถานที่นั้นๆอย่างไร 5. รู้สึกลำบากที่จะเข้าใจในภาพที่เห็นและความสัมพันธ์ระหว่างภาพที่เห็นกับตัวเองโอ้ยอันนี้เป็นยังไงอะพี่ปลาอธิบายหน่อยง่ายๆคืออ่านหนังสือแล้วก็จะลำบากแล้วไม่รู้ว่าเขาพูดว่าอะไรก็แปลว่าอะไรซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยการอ่านหนังสือหรือฟังเรื่องเหล่านี้สักพักหนึ่งเราก็จะเข้าใจแต่ถ้าคนที่เป็นอัลไซเมอร์บางทีเขาอ่านหนังสือแล้วก็ไม่เข้าใจเขาไม่รู้ว่าจะแปลสิ่งเหล่านั้นว่าอย่างไรอันนี้สำคัญมากๆและที่สำคัญกะระยะทางยากขึ้นวางของบนโต๊ะแต่มักปล่อยลงก่อนถึงโต๊ะบอกสีต่างๆยากขึ้น 6. รู้สึกมีปัญหาในการค้นหาหรือใช้คำที่เหมาะสมในการพูดหรือการเขียนเช่นมักจะหยุดระหว่างกำลังสนทนาและไม่รู้จะพูดอะไรต่อหรืออาจพูดประโยคหรือคำซ้ำๆข้อนี้สำคัญมากๆเลยพี่ปลาอยากเน้นถ้าสมมติเรากำลังคุยกับใครอยู่เราจะพูดอะไรต่อเนี่ยเราจำไม่ได้ละ หรือบางทีเราพูดซ้ำๆประโยคซ้ำๆนั่นคือลักษณะอาการเตือนของโรคอัลไซเมอร์ซึ่งเราจะต้องระมัดระวังและโรคอัลไซเมอร์นี้พี่ปลาบอกเลยว่าเมื่อมีอาการเราต้องไปตรวจไปเช็คไปรักษาตั้งแต่เนิ่นๆอย่าปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อข้อที่ 7 บางครั้งเราจะลืมของไว้ในที่ที่ไม่ควรวางหรือเก็บไว้และไม่สามารถนึกกลับไปได้ว่าวางไว้ที่ใดโอ้ยอันนี้เป็นปัญหาของโรคอัลไซเมอร์กันเยอะมากบางครั้งเราไปเก็บของในที่ที่ไม่ควรเก็บไปวางของในที่ที่ไม่ควรวางเคยมีเหตุการณ์เกิดมาแล้วบางคนเอารองเท้าไปแช่ตู้เย็น ซึ่งอันนี้อันตรายมากพี่ปลาบอกเลยการที่เราเอารองเท้าไปแช่ในตู้เย็นนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้คือเราเอาของที่ไม่ควรอยู่ในที่ที่หนึ่งไปอยู่ในที่ที่หนึ่งเพราะนั้นเรื่องเหล่านี้สำคัญมากๆพี่ปลาบอกเลยเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้ชัดเจน แล้วคอยเช็คว่าเรามีอาการเหล่านี้หรือไม่ข้อที่ 8 ความสามารถในการตัดสินใจลดลงหรือสูญเสียไปเช่นตัดสินใจไม่ได้ว่าจะทำอย่างไรกับตนเอง ตอนนี้เราจะไม่ทำผมไม่อาบน้ำเมื่อจะไปงานสำคัญ 9. เราจะมีการแยกตัวจากงานที่ทำหรือกิจกรรมที่ชื่นชอบเช่นปกติจะไปเล่นกีฬาพบปะเพื่อนทุกสัปดาห์แต่วันหนึ่งก็ไม่อยากจะไปไหนรู้สึกอยากจะแยกตัวไม่อยากยุ่งกับใครเลย 10. รู้สึกว่าอารมณ์และบุคลิกภาพเปลี่ยนแปลงไปเช่นสับสนวิตกกังวลหวาดกลัวพี่ปลาถึงบอกเสมอว่าเราต้องคอยเช็คตัวเองคนที่มีอาการวิตกกังวลสูงมากคนที่หวาดกลัวสูงมากคนที่คิดทุกเรื่องแล้วก็ไม่ปล่อยวางและไม่รู้ว่าตัวเองจะทำอย่างไรและเริ่มมีอาการหลงลืมต้องคอยเช็ค เรามาดูกันต่อเลยว่าแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้มีอย่างไรแน่นอนหากพบสัญญาณเตือนข้อใดข้อหนึ่งควรรีบปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อทำการวินิจฉัยโรคอัลไซเมอร์ตั้งแต่เริ่มแรกและจะได้รับการรักษาที่ได้ผลที่ดีที่สุดคราวนี้เรามาดูเลยว่าการชะลอการเกิดอัลไซเมอร์เพราะเราไม่มีใครอยากเป็นอัลไซเมอร์แล้วชะลอการเกิดได้อย่างไรมันมีวิธีอยากรู้แล้วตามมาเลยแน่นอนจากการประชุมนานาชาติของสมาคมอัลไซเมอร์ประจำปี 2562 ที่ลอสแอนเจลิสเขาบอกเลยว่าถ้าเราจะลดความเสี่ยงโรคอัลไซเมอร์และโรคสมองเสื่อมอื่นๆต้องทำดังนี้ 1. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและสมอง 2. ไม่สูบบุหรี่และไม่ดื่มแอลกอฮอล์ 3. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ 4. มีกิจกรรมกระตุ้นการความคิดต่างๆของเรา โดยพี่ปลาบอกเลยนะคะว่าอันนี้ถ้าเราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเข้าใจในเรื่องสุขภาพมันจะทำได้ดีขึ้นและมีคนศึกษาพบว่าผู้ที่มีกรรมพันธุ์โรคอัลไซเมอร์จะมีความเสี่ยงสูงแต่ถ้าเราดูแลสุขภาพอย่างดีสามารถลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้ถึง 12% เมื่อเทียบกับผู้ที่ใช้ชีวิตแบบไม่ใส่ใจสุขภาพ เพราะฉะนั้นพี่ปลาอยากจะบอกเสมอเลยว่าสำหรับการพักอาศัยในบริเวณที่มลภาวะสูง จะเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นอัลไซเมอร์ด้วยเช่นกัน แน่นอนเลย ผู้หญิงสูงวัยที่ใช้สมองอยู่เสมอ มีศักยภาพการทำงานสูง อันนี้เราวัดจากคะแนนการทำงานของสมองระยะเวลาที่เราเรียนหนังสือ หน้าที่การงานและกิจกรรมทางกายภาพ มีความเสี่ยงโรคอัลไซเมอร์เพิ่มขึ้นเพียง 21% ต่างจากคนที่ไม่ค่อยได้บริหารสมอง คนที่ไม่ค่อยได้ใช้สมองเนี่ยจะมีความเสี่ยงโรคอัลไซเมอร์เพิ่มขึ้นถึง 113% เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่พี่ปลาอยากจะบอกเสมอเลย การที่หลายคนเกษียณไปแล้วหรือไม่ได้ทำงานอะไรเลย ไม่ใช่ว่าผิดนะคะ เพราะว่าพี่ก็คงพักผ่อนแต่เราควรจะมีกิจวัตรประจำวันหรือการไปพบปะผู้คนบ้าง ได้ใช้สมองได้ใช้สิ่งต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยให้สมองมันมีการพัฒนาอยู่ตลอด มันจะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้เป็นอย่างดี คราวนี้เรามาดูการรักษาโรคอัลไซเมอร์กัน แน่นอน ปัจจุบันยังไม่มีการรักษาใดที่สามารถรักษาโรคอัลไซเมอร์ให้หายขาดได้ มีเพียงการรักษาผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และสามารถช่วยเหลือตัวเอง ด้วยการใช้ยายับยั้งสารอะซิทิลโคลีนเอสเทอเรสเพื่อลดการทำลายสารความจำในสมอง นอกจากนี้ผู้ป่วยยังต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรม รวมถึงควบคุมอาการของโรคประจำตัวอื่นๆ ร่วมด้วย เช่น โรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง เบาหวาน และไขมันในเลือดสูง พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า โรคอัลไซเมอร์ หรือโรคต่างๆที่เกิดขึ้น สุดท้าย ถ้าเราดูแลตัวเองไม่ดี การรักษาจะเป็นการแค่ช่วยเข้าไปเท่านั้น แต่เราต้องดูแลตัวเองตลอด รักสุขภาพ ดูแลสุขภาพของตัวเองตั้งแต่วันนี้ อย่าลืมเราจะเต็มโตเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ ต้องมาดูแลสุขภาพพร้อมกัน มาลุยพร้อมกับพี่ปลาลุย1000X ค่ะ